ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันเช่นเคย ในเพียวฟอร์ดวันนี้ผมจะมา อ่ะให้ดูแล้วกันว่ารถตัว XL คันนี้ ราคา หกสามสอง นะครับ เราแต่งให้ลูกค้าแบบเป็นสายซิ่งเลยแล้วกัน มาดูว่าเราทำอะไรกันนะครับ รถคันนี้แต่งอะไรไม่เยอะครับ อันนี้คือมองมาก็คือเป็น หน้ากระจังเดิมแบบออกสปอร์ตสปอร์ตหน่อย สองก็คือเราทำการเปลี่ยนแม็กครับผม ก็คือเป็นแม็ก สิบแปด นิ้วนะครับ สิบแปด นิ้ว อ่าเขาเรียกว่าที ใส่ยาง สองห้าห้า ทับห้าศูนย์ อาร์ สิบแปด ในตัวนี้ครับเป็นยางของคินโตะ ออกแนวซิ่งเลยสายซิ่งแล้วก็ เพิ่ม อ่ากับเบรกเข้ามาให้ดูเด่นเป็นสีแดง แล้วก็ใส่ดุมล้อ สีแดงเข้ามาเพื่อตัดกับตัวรถ แม็กจะเป็นสีเขาเรียกว่า ไทเทเนียมแล้วกัน หรือบางคนก็เรียกว่าสีทอง อ่าในสีนี้คือเรามองว่ารถสีขาวกับสีนี้ เราแต่งให้มัน ตัดกัน มาดูจุดต่อไปของรุ่นนี้ก็คือ ไฟเลี้ยว จะมีเพิ่มเข้ามาในตรงแก้มข้าง ในตัวนี้ครับเป็นรุ่นที่ทำมาเป็นตัวประหยัดละกันขับเปิดได้ ครับผม อ่าในตัวนี้ ในตัวนี้นะครับก็คือตัวขับได้เกียร์ธรรมดา ในตัวนี้เขาเรียกว่ารุ่นประหยัดแล้วกัน แต่ตัวนี้ยังเป็น กระจกไฟฟ้าอยู่นะครับ สามารถขึ้นลงไฟฟ้าแล้วก็ยังเป็น กระจกมองข้างเป็นไฟฟ้าเหมือนกัน เกียร์ธรรมดาตอนนี้มาชมเลยครับเราเปิดเบาะให้ดูนะครับตอนนี้เบาะเข้าไป เบาะผ้าใบนี้ต่างจากเบาะผ้าเลยนะครับเบาะผ้าใบคือหนึ่งจะไม่ค่อยอมฝุ่นอมน้ำนะครับเพราะเป็นผ้าใบเป็นกระเป๋าเรานะครับ ตอนนี้เราก็ถ้าลูกค้าจัดซื้ออะไรพวกเราก็จะแถมให้แถมแคป เบาะแคปเข้ามาเพิ่มขึ้นมากว้างในตัวนี้ครับตัวนี้คือจะเป็นที่เก็บอะไร พวกอุปกรณ์ฉุกเฉินอย่างนี้ครับเข้ามา มาดูด้านหลังนะครับตัวนี้เราก็แต่งให้ลูกค้าแต่งตัวนี้คือ เราไม่ได้ทำให้ล้อมันล้นนะครับก็คือทำให้ดูสวยงามให้ดู smooth เลยเลยนะครับ รถคันนี้ไม่โหลดนะครับเป็นเดิม เดิม ในตัวนี้ครับก็เรียกว่ารุ่น X Sport ในชุดแต่งตัวนี้ครับมาเราแค่เปลี่ยนแค่ล้อเดียวก็หล่อแล้วสำหรับสายซิ่ง ต้อง สปอร์ตตัว XL อย่างนี้นะครับยังไงก็ติดตามเพจ เพียวฟอร์ดได้นะครับหรือเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า ห้า แปด ห้า สาม ห้า ห้า ยังไงก็ให้กดติดตามกดไลค์ด้วยครับสวัสดีครับ